หนึ่งสองสาม โอ้ยแม่กินเก่งแม่กินเก่ง
โอ้ใช้การกินเหรอ กินแล้วก็
นี่ไงฮุบฮุบ
อึออกมาเป็นไข่
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ชื่อว่าเกมอะไรคะ
เกมเต่ากินไข่
เต่ากินไข่หรือเต่ากินถั่ว
ถั่ว
อ้าวกินถั่ว
เต่ากินถั่วเออใช่
เต่ากินถั่วนะคะ มีทั้งหมดสี่สีเลย
ถั่ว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 
สีม่วงสีส้ม สีชมพู สีฟ้า เม็ดเล็กๆนี่คือถั่วใช่ไหม
ค่ะ
เราจะกินยังไงอะเต่ามันกินถั่วยังไงอะไหนลองทำซ้อมให้ดูหน่อย
นี่ เดี๋ยวขอลองหนึ่ง
อ่ะลองลอง ไหนลอง ลองเม็ดเดียวจะกินได้ไหม อันนี้เล่นได้กี่คนบอกเพื่อนสิ
เล่นได้สี่คน
เล่นได้สี่คน ตอนนี้เราได้สามคนแล้ว เดี๋ยวหา เดี๋ยวหาคนที่สี่ก่อน แม่ว่าต้องเทพร้อมกัน
เออ
อ่ะเทถั่วเลย
ในสามสับ
ไหนเพื่อนผิงเลย เทก่อนเทก่อน
เก่งยัง ไม่รู้เลย
นี่ไง เดี๋ยวเราเล่นเกม อ่ะพร้อมยังเด็กๆเอาถุงมานี่
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะขอคนที่สี่เลยค่ะ เต่าม่วง
นายเอ็ม
เบิกอีกหนึ่งคน
นายเอ็ม
เยี่ยม แล้วมาแล้วเยี่ยม
น้าแบงค์มาเออเสื้อสีม่วงมา
มาแล้ว
อ่า
เสื้อสีม่วงมา
เต่าสี่ตัวต้องใช้สี่คนนะ
เต่าสี่ตัว พร้อม
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม โอ้ยแม่กินเก่งแม่กินเก่ง
โอ้ใช้การกินเหรอ กินแล้วก็
นี่ไงฮุบฮุบ
อึออกมาเป็นไข่
ไข่ เขี่ยไข่ไว้ตรงกลางอ่ะ
ไปหมดก่อนคนนั้นมากกว่าก็ชนะใช่ไหม
ต้องกระดกเออต้องกระดกให้หัวอย่างนี้ผิงต้อง
ดูซิว่าแม่ อ่า น้องผิงผิงน้องปันปันหรือน้าแบงค์จะชนะ
จะหมดแล้วอ่ะจะหมดแล้วอ่ะถั่ว
โอ้แล้วแบงค์เยอะ
ไม่ได้สักทีสามไปสิ
อ่ะอ่ะผิงเอาผิงเอา
ปันปันนะกี่ฟองแล้ว ห้ามใช้มือ
เอาเดี๋ยวนับตรงนี้เดี๋ยวนับตรงนี้
หมดแล้วหมด
อ้าวหมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้ว
อ่ะนับสิ
เออ
อ่ะแม่นับแม่นับ
หนึ่งสอง
อ่ะแม่แบ่งให้ อ่ะแม่แบ่งให้อ่ะผิงนับของผิง
สาม สี่
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้าหกเจ็ดแปด
หก เจ็ด แปด เก้า
นับกันเงียบเลย
สิบ สิบ
นา
อ่ะ
เอ็ด
แบงค์นาแบงค์ได้
อ่ะ
สิบเอ็ด
สิบสี่
อ่ะ
นาแบงค์ได้สิบสี่
ของแบงค์สิบสี่
เอาผิงได้แปด
ของแม่น้อยสุด
แม่ได้ห้าเอาไหม
เอ้ยน้าแบงค์ชนะอ่ะ
นี่ นาแบงค์ชนะ
ของแม่แพ้
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่คราวนี้
ต้องโดนทำโทษเปล่า
ไม่มี อันนี้เป็นเกมฝึกอะไร
ไม่มี
ฝึกกล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อนิ้ว
อ่ะฮะ
อ่ะเกมที่สอง
พร้อมแล้วค่ะ เริ่ม ทำไมบางทีมันก็หัวเหมือนกระเด้งอ่ะ
แบงค์กินเก่ง
ไม่หัวมันจะขยับเพื่อเขางับไงหัวมันจะกระดก
ต้องอย่างนี้ป่ะ บางทีมันก็กระดกบางทีมันก็ไม่กระดกอ่ะ
สนุกอย่างนี้นี่เอง
ฮะ ผิงหัวผิงไม่กระดกไงมันเลยไม่งับ
ทำไมหัวของผิงไม่ขยบวะ
อย่างนี้อย่างนี้ ต้องต้องอย่างนี้ต้องกดอย่างนี้
ช่วยหน่อยช่วยช่วยอ่าช่วยผิง
อ๋อต้องอ๋อรู้แล้ว
กระเด้งต้องกดกระเด้ง
กดด้วย
ต้องดีดต้องดีดต้องดีด
อย่างนี้อย่างนี้ ถ้าทำอย่างนี้มันไม่ไม่กระเด้ง
อืมต้องดีด
ปันน้ำ เอาสิเอาสิ
โหน้าแบงค์กินเก่ง กินเต็มถาด
อีกแล้วอ่ะ
เต็มบ้านแล้ว
ขโมยกันขโมยกันขโมยขโมยแจกหลานกัน
โอ้โห พื้นไม่เรียบอ่ะเนี่ย พื้นเอียงมาทางนี้
สีม่วงทำไมมันกินเก่งเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยนสีมาแล้ว
โอ้ย
นี่
ของแม่นี่น้อยสุดอีกแล้วอะ
อีกได้ยัง
โอ้ ของผิงชนะแม่อีกแล้วอ่ะนับ
อ่ะพิงนับ
สอง สาม
หนึ่งสองสามสี่
ของเอาแบงค์เพียบเลย
ห้า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ่ะผิงได้เก้า
หก เจ็ด
เดี๋ยวคราวนี้ต้องเปลี่ยนตัวมั่ง
แปด เก้า สิบสิบเอ็ดโอ้ยได้เท่าเดิมเลย
โอ้
อ่าอ่ะใส่ไม้ใส่ไม้
สิบหกดับแบงค์ได้สิบหก
โหสิบหก
โอ๊ย
คราวนี้แหละมันจะเอาตัวสีม่วง
ของแม่
เปลี่ยนสีมาเปลี่ยนสีเรา
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยววนเดี๋ยววนเอาเอาใคร
ของแม่กินของแม่เพิ่งไปด้วย
พี่ดู
เหรอ
อ่าเพราะ
ขโมยกินของพี่ใช่ไหม
ห้องกลัวน้อยลง
พี่ก็แอบขโมยมาให้หลัง
เปลี่ยนสีมาพี่กับตัวไหนพี่กับตัวไหน
อ่ะใส่อ่ะอ่ะเปลี่ยน
ตัวเราจีวูดเหมือนเดิม
อ่ะ
หีฟูนะ
สีฟ้าเปล่าสีฟ้าก็น่ารักเปล่า
งั้นน้าน้าแบงค์กับแย่น้าแบงค์กับปันสลับตำแหน่ง
อ่ะมานี่
ปันบอกว่าไม่ได้ละสีเดิมไม่ได้ละ
มันเหมือนเอียงมาทางนี้นะ
เออทำไมสีม่วงกินอยู่คนเดียว
แน่ใจแล้วมันปันสีม่วง
พร้อมยัง
อ่ะยัง
พร้อมยัง
อ้าว
พร้อมแล้ว
พร้อมไป
โอ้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 
โอ้โหกระจุยกระจาย ของแม่นี่ไม่ค่อย
สีฟ้าไม่ค่อยกินเลยอ่ะสีฟ้าหลับ
โอ้ย
สีม่วง
อ้าว
เป็นเดียว
อ้าวโอ้ยของผิงผิงเต็มเลย
ทำไมหัวแม่หัวแม่ไม่เอาได้อะ
งับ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 
อ๋อต้องหันอ๋อมันต้องนี้ บางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ไม่ขึ้นอ่ะ
สอง แม่ อีกเม็ดหนึ่ง
อ่ะเดี๋ยว อ่ะเอาไป
ฮัลโหล
สอง
โอ้ดูของน้องดิ โอ้โหของผิงเยอะ
โอ้เข้ายินตัว
อ่ะเอาใหม่เราต้องเอาใหม่ต้องพิสูจน์การกินก่อน
เกมสุดท้ายเกมตัดสิน
แต่สีไม่ต้องตัด
ตัดสินเลย
หนึ
ห่นึ่งสองสาม
งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวบอกให้กดแรงๆได้มาอันเดียว ทำไมไม่ค่อยกินเลย
โอ้ยมีกระจาย
เอาอีกแล้วสีฟ้าหัวไถ่ๆแล้วอ่ะ
ต้องกดเออต้องแค่ต้องกดอย่างนั้นใช่ อันต้องกดเออพันต้องกดเด้งๆอย่างนั้นอ่านเฮ้ย
เม็ดสุดท้ายแล้วปัน
สูสี
ไม่มาทางนี้
โอ้ย ของผิง
เอาให้กินเม็ดสุดท้าย
ใกล้กระโปรงหรือเปล่า
ใกล้เคียงกันปัน
ไม่มีนะโอเคไม่หมดแล้ว
หมดแล้ว
แทบไม่หนีกันเท่าไหร่
ไอ้ถ้าหนูได้อะไรอ่ะ
ของแม่น้อยเหมือนเดิม
ได้สี่อันเหมือนเดิม
หนูได้เยอะเหมือนกัน
เอาเอาผิงของผิงเต็มทับให้ทับ
ไม่ต้องนับเลย
ได้แค่
ให้น้อง
นับก่อน
แปด
ผิงดิ
นับก่อน
ได้แค่แปดเอง
เดี๋ยวนะสามสี่ห้าหก
ประมาณแปดนะ
ทำไมแพ้ตลอด
เจ็ดแปดเก้า
ดูดิดูดู
อยู่ที่ดวงปัน
สิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามใช่
อยู่ที่ดวงที่จังหวะแล้วก็ดวงนะ
ปานดูของแม่นี่
ของแม่น้อยสุดอีกอะ
ดู
สามรอบเลยสามเกมเลย
เฮ้ย ต้องหนูได้เย ยอะสุดเลย
อ่ะ
แม่มันไม่ให้ต้องหนูไปเลยอ่ะ
อ้าวสนุกมากๆเลย
ไปลองไปเล่นโซนสีฟ้าไหม
ลองสำหรับเกมนี้นะคะ ถ้าเด็กๆเล่นนะ ก็จะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินด้วย แล้วก็ได้บริหารนิ้วกล้ามเนื้อมือนะคะ แล้วก็ได้ฝึกการสังเกตแล้วก็เทคนิคการกดว่าทำยังไงให้กินถั่วได้เยอะนะคะ ถ้าใครสนใจ
แมน
ก็ลองหาเกมแบบนี้มาเล่นดูนะคะ
กระดอนแล้ว
เล่นได้หลายคนด้วยนะ
เต่ากินถั่ว
ถ้าใครชื่นชอบอันนี้ต้องยังไงเด็กๆ
ฮะ
ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ต้องทำยังไงคะเด็กๆ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องการการแบบนี้นะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนหน่อยค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
พูดดัง
ย